สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สุจะมาทำไก่กรอบเจให้ดูนะคะ เราจะใช้แผ่นโปรตีน สี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้ แผ่นโปรตีนสี่เหลี่ยม วงเล็บฮ่องกงนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ไก่กรอบเจ พอดีเห็นจะมีแดดนิดนึง แต่ว่ามันก็ครึ่งวันมาแล้ว พี่สุแช่ไว้เลย เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ พี่สุแช่น้ำไว้แล้วนะคะ เราจะเอาขึ้นมาเนี่ยค่ะ แช่แล้วล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ วิธีทำ ค่ะ เราก็จะมาฉีกออกอย่างเงี้ยค่ะ ฉีกให้บางๆค่ะ ฉีกออกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตากแดดค่ะ พี่สุฉีกแล้วนะคะ เล็กใหญ่ตามชอบนะคะ เนี่ยค่ะ ฉีกแบบเร็วๆค่ะ อันนี้ฉีกเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ ประมาณ ช้อนชาหนึ่งเนี่ยค่ะ ใส่ลงมาค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะไอ้นั่นจะขยำแต่ผงปรุงรสอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีชูรสเยอะเกินไป มันก็อันตรายเหมือนกันนะ พี่สุจะใส่ ซอสฝาเหลืองนะคะ ซอสปรุงรสไป ค่ะ แต่ <laughs> ต้องระวังนิดนึงนะคะ ค่อยๆขยำค่ะ อย่าให้มันทั่ว แล้วมันไปตกกับตรงไหนมาก แล้วมันจะเค็มเป็นหย่อมๆ ค่ะ ค่อยๆขยำค่ะ เค็มหรือไม่เค็มอย่างนี้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ เราลองดูว่าช้อนหนึ่งเนี่ย ครั้งนี้เราทำกับ 7 ชิ้นใช่ไหมคะ ถ้า 7 ชิ้นเราลองทำดูนะคะ ว่าเราชอบไหมเค็มประมาณนี้ ถ้าเราชอบคราวหน้าเราก็ ทำประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราชิมแล้วเราอยากได้เค็มเพิ่ม เราก็ใส่ซอสเพิ่ม อันนี้พี่สุจะใส่พริกไทยไปนิดนึงนะคะ หอมๆค่ะ เว้ย พริกไทยไปนิดนึงค่ะ หอมๆค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปตากไว้ อย่างน้อยก็ต้องทิ้งไว้สัก3ชั่วโมงนะคะ สัก3ชั่วโมง ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่สุเอาไปตากก่อนนะคะ 3ชั่วโมงค่ะ ค่ะ พี่สุจะมาทอดไก่กรอบเจนะคะ แต่วันนี้พอดีไม่มีแดดเลยค่ะ ไก่เราก็ ไม่ได้ตากแดด มันแค่ได้แต่ตากลมเฉยๆ แต่ถ้ามันไม่กรอบก็คือ <laughs> ลองทำดูค่ะ เพราะว่าในเมื่อ จะเอาไปเก็บในตู้เย็นก็ไม่อยากเก็บแล้วอะค่ะ วันนี้มืดมากทั้งวันเลยค่ะ เท่ากับไก่กรอบของเราอ่ะ มันจะโดนแต่ลมอาจจะเป็นไก่แดดเดียวละมั้ง เดี๋ยวพี่สุจะลองทอดดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่สุจะลองทอดดูค่ะ อาจจะเป็นยังไงไม่รู้เพราะวันนี้แดดไม่มีค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปค่ะ ลองดูค่ะ เพราะว่ามันแดดไม่มี แต่ถ้าจะไม่ทอดจะเก็บไว้ก็ไม่เก็บแล้วค่ะ พี่สุจะทอดเลย มันจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปค่ะ ยังไงก็อย่างนั้นนะคะ ค่ะ ลองดูค่ะ แค่มันพอหมาดๆอ่ะ ไก่มันจะหมาดๆค่ะ ก็พยายามอย่าทอดให้กรอบๆค่ะ แต่น่าจะได้อะค่ะ พอได้อยู่ค่ะ มันแห้งๆ ดูแล้วน่าจะได้ พี่สุจะทอดให้เขาเข้มๆหน่อย โอเค ค่ะ อย่าเพิ่งไปปิดไฟนะคะ เวลาเอาพวกนี้ขึ้น เอาขึ้นตอนที่เขาร้อนๆอยู่ค่ะ เขาจะไม่อมน้ำมัน ปิดไฟเดี๋ยวอมน้ำมันค่ะ น้ำมันเรายังใส่อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราใช้ทอดอีกเนี่ย ทอด ให้หมดกระทะนี้แล้วก็ทิ้งค่ะ ถ้าเราไปซื้อก็จะซ้ำซากมากเลยค่ะ ก็น่าเสียดายเนาะ แต่ว่าไม่อย่าไปเสียดายมัน นี่ค่ะ กรอบกรอบ ค่ะ ลองดูค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้ก็มาพบกับพี่สุอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่องมังสวิรัติ by สุภัทราค่ะ เย็นนี้พี่สุทำไก่กรอบเจค่ะ ตามสัญญาทำมาแล้วค่ะ วันนี้จริงๆแล้วอ่ะ เมื่อตอนกลางวันที่พี่สุทำอ่ะ มันมีแดดค่ะ พี่สุก็เลยเอาไปแช่นะคะ เอาโปรตีนเกษตรฮ่องกงนะคะ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมไปแช่ พอแช่เสร็จใช่ไหมคะ พอเริ่มฉีกเริ่มคลุกเครื่องปรุงเสร็จ ไปตากแดดนี่ก็มืดมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าละ มันมืดแล้วอะค่ะ แล้วแดดไม่มีเลยนะคะ ลม พี่สุก็ลองเสี่ยงดูค่ะ ลองเสี่ยงทอดดู ว่ามันจะได้ไหม เพราะว่าไม่อยากเอาไปเก็บในตู้เย็นแล้วรอตากพรุ่งนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นราไหมมันจะอะไรไหมคือไม่สบายใจ ก็เลยทอดมันเย็นนี้เลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะออกมาโอเคค่ะ ตากอารมณ์ก็พอได้ค่ะ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ กรอบแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ก็คือสูตรของมันตรงนี้ก็คือ โปรตีนเกษตรประมาณ 7 ชิ้นนะคะ แผ่นเหลี่ยม แล้วก็ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะกับผงปรุงรสประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ก็คลุก แล้วก็ใส่พริกไทยไปนิดนึงก็ตากง่ายเลยค่ะเนี่ยดูสิคะ เวลาไปซื้อข้าวถุงนิดๆแพงนะคะ ค่ะ ก็ก่อนที่จะมาทานอาหารเย็นจริงๆแล้วพี่สัวทานมาตลอดเลย ก็ <laughs> ทานไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อกี้น้องสาวก็ซื้อ อะไรนะ ไข่บัวลอยไข่อะค่ะ ก็ซื้อมาให้คุณยายทานก็ทานกันไป แล้ววันนี้ ท่านที่ผู้ที่เป็นเบาหวานนะคุณยาย2คนก็ ทานทั้ง ข้าวต้มมัดเมื่อเช้าคุณแม่ก็มาให้4มัดใช่ไหมคะคุณแม่ทำข้าวต้มมัดด้วย ก็ทำเมื่อวานนี้ก็เอามาให้เมื่อเช้านี้ ค่ะ ก็ทานกันไปแล้วยังมาขนมหวานอีกมาบัวลอยอีกเดี๋ยวพี่สุก็ทานกันมาจนแน่น แล้วก็ยังจะมานี้อีกค่ะ มาไก่กรอบค่ะ แต่ต้องทานค่ะ แต่ก่อนจะทานมื้อเย็นนะคะ ก็พี่สุจะมาพูดถึงท่านที่เกิดราศี เมถุนค่ะ ก็ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคมนะคะ นิสัยใจคอนะคะ เป็นคนช่างฝันนะคะ ละเอียดละออ เป็นคนที่ใจกว้างนะคะ ใจกว้างชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ทำคุณไม่ขึ้นค่ะ ช่วยเขาไปแล้วเหมือนไฟตกน้ำ <laughs> คือช่วยไม่ขึ้นนะคะ ช่วยเหลือคนไม่ค่อยขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าขยันหมั่นเพียรดีมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นหัวครีเอทีฟนะคะ สร้างสรรค์ดีนะคะ เพราะฉะนั้นดอกไม้ที่ควรจะปลูกนะคะ เป็นดอกกุหลาบค่ะ เขาจะทำให้เขาส่งเสริมให้เรารู้สึกว่าเรามีความแบบสง่าผ่าเผยนะคะ ดูมีบุคลิกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชาวราศีเมถุนก็ควรจะปลูกกุหลาบนะคะ ค่ะ ไก่กรอบเจค่ะ ลองดูนะคะ กรอบไหม เห็นไหมคะ กรอบกรอบค่ะ เห็นไหมมันกรอบจริงๆค่ะ แล้วก็พี่สุ ทานกับเนี่ยมีขิงค่ะ มีขิง ขิงสดนะคะ ขิงอ่อน เข้ากันเข้ากันค่ะ เดี๋ยววันนี้ข้าวก็หมดหม้อค่ะ คือเรื่องของ ตัวนี้นะคะ ใครจะใส่ให้มันเค็มขึ้นหรือว่าจืดลงได้นะคะตามชอบ ถ้าคิดว่า ซีอิ๊วขาว ไม่ใช่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสแล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปด้วย ถ้าซอสปรุงรสอย่างเงี้ย1ช้อนเนี่ยกับแผ่นอันนี้7แผ่นใช่ไหมคะ มันจะได้จานหนึ่งพอดีค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันน้อยไปเราก็ใส่เพิ่ม แต่เวลาใส่อย่าพรวดลงไปนะคะ มันจะจมลงไปต้องเหยาะเหยาะเหยาะนะคะ เพราะว่ามันจะซึมนะคะ มันต้องขยำ เพราะฉะนั้นต้องโปรยๆนะคะ นี่ถ้าได้ดัดดีจะกรอบกว่านี้อีกนะคะเนี่ย กรอบกรอบ อร่อยมากเลยค่ะ ใครอยากดูดวงกับพี่สุโทร 0851611499 นะคะ เห็นไหมกรอบกรอบ ทานกับขิงนะคะ อร่อยมากค่ะ สุดๆ เดี๋ยวหมดจานแน่ค่ะ เห็นไหมคะ จานนี้เดี๋ยวมันก็หมดค่ะ วันนี้พบกับพี่สุแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะรีบไปเคลียร์ตัวเองก่อน ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่สุค่ะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูว่าพี่สุจะทำอะไรทานนะคะ ก็จะมาพบกับเพื่อนๆอีกค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย